สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวริน Channel เช่นเคยครับผมวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาดูนะครับ วิธีการเตรียมเอกสารก่อนเข้าสัมภาษณ์งานที่กรมแรงงานนะครับ ผู้ที่สมัครงานไปประเทศอิสราเอลนะครับว่ามีอะไรบ้างต้องเตรียมยังไงบ้างติดตามกันในคลิปเลยครับผม ก่อนจะรับชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ช่องบ่าวริน Channel ด้วยนะครับผมจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครครับ ขอบคุณครับ
โอเคครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกท่านมาดูนะครับ การเตรียมเอกสารก่อนสัมภาษณ์งานว่ามีอะไรบ้างนะครับผม จะมีอยู่ประมาณ 6 อย่างนะครับ อันดับแรกนะครับผลตรวจประวัติอาชญากรรมตัวจริงนะครับผม2นะครับหนังสือเดินทางนะครับ เป็นเล่มนะครับแบบอายุแบบ 10 ปีนะครับ3ครับเอกสารรับรองผลตรวจ ATK นะครับไม่เกิน 48 ชั่วโมงครับผมเอกสารรับรองการได้รับวัคซีนป้องกันโควิดนะครับผม แล้วก็จะมีสำเนาไว้บัตรประจำตัวประชาชนนะครับ ผู้สมัครนะครับ และสำเนาบัตรประจำตัวประชาชน ผู้ติดต่อกรณีฉุกเฉินนะครับ และใบอนุญาตขับรถนะครับ หลังจากนั้นนะครับ การเตรียมเอกสารอย่างละเท่าไหร่มาดูกันครับ ผลตรวจประวัติอาชญากรรมตัวจริงนะครับ 1 ฉบับครับผม 2 หนังสือเดินทางเล่มจริงนะครับ แบบ 10 ปีนะครับจำนวน 10 ฉบับนะครับ เอกสารรับรองผลตรวจ ATK ตัวจริงนะครับ ไม่เกิน 48 ชั่วโมงครับ 1 ฉบับนะครับผมสำเนาเอกสารการรับวัคซีนนะครับ 1 ฉบับครับสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนผู้สมัครนะครับผม 2 ฉบับ แล้วก็บัตรประจำตัวประชาชนผู้ติดต่อกรณีฉุกเฉินนะครับ 1 ฉบับครับ ใบขับรถนะครับ ถ้ามีนะครับ 1 ฉบับครับ อันนี้ไว้สำหรับมาสอบใบขับขี่รถแทรกเตอร์นะครับ แล้วผลตรวจนะครับประวัติอาชญากรรมนะครับ ให้ทุกคนนะครับ เขียนเลขลำดับนะครับ ข้างบนหัวขวาด้านบนนะครับ มุมกระดาษนะครับผมเลขที่เราได้นะครับนี่ครับจะเขียนเหมือนของผมครับ เขียนเลขลำดับไว้ข้างบนนะครับ ก่อนเราจะส่ง ผลตรวจประวัติอาชญากรรมในรายกลุ่มนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ หลังจากนั้นนะครับพาสปอร์ตนะครับ เขาจะให้ถ่ายแบบนี้นะครับ เขียนชื่อนามสกุลนะครับสำเนาถูกต้องนะครับผม แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับ อย่าลืมนะครับ เลขของเรานะครับ หัวขวากระดาษนะครับ ด้านบนนะครับ เขียนเลขลำดับของเรานะครับ ที่เราได้จากการสุ่มนะครับ เลขของใครของมันนะครับ จะทำเป็นแบบนี้ครับ จะมีเลขของตัวเองอยู่หัวขวาด้านบนนะครับ เช็ค เอกสารให้ถูกต้องนะครับผม แล้วต่อมานะครับ นี่คือผลตรวจ ATK นะครับ สามารถที่จะ ตรวจได้ทั้งอนามัยโรงพยาบาลเอกชนโรงพยาบาลรัฐบาลนะครับ ที่เราสะดวกนะครับ สามารถที่จะตรวจได้นะครับ ผลตรวจไม่เกิน 48 ชั่วโมงนะครับ ก่อนสัมภาษณ์งานนะครับผม หลังจากนั้นนะครับ เอกสารรับรองการได้รับวัคซีนนะครับ เราสามารถที่จะไปปริ้นเอาในแอปหมอพร้อมได้ครับ มีกันทุกคนครับผมนี่ ไปร้านถ่ายเอกสารครับ แล้วก็บอกเขาว่าขอถ่ายเอกสาร แอปหมอพร้อมครับ เดี๋ยวเขาจะปริ้นมาให้เรา1แผ่นนะครับ จะเป็นลักษณะหน้าตาแบบนี้เลยนะครับผมเอาไว้ยืนตอนสัมภาษณ์ครับ หลังจากนั้นครับ สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ ผู้สมัครนะครับผม เขียนชื่อนามสกุลให้ถูกต้องนะครับ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับ อย่าลืม แล้วอีกอย่างหนึ่งครับ เลขลำดับของเรานะครับ เหมือนเดิมครับข้างบนครับ บนขวามุมกระดาษนะครับ ทางด้านบนเจ้าหน้าที่ก็จะให้เราเขียนนะครับผม หลังจากนั้นครับ เอกสารผู้ติดต่อในกรณีฉุกเฉินนะครับ ภรรยาเราหรือ พ่อแม่หรือน้องของเราก็ได้นะครับ ที่ติดต่อได้นะครับ ให้เขาเขียนสำเนาถูกต้องนะครับ เขียนชื่อนามสกุลนะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ ให้เขาเขียนเองนะครับ เฉพาะใบนี้ หลังจากนั้นนะครับก็ไม่มีอะไรก็เตรียมเอกสารให้พร้อมครับ ก่อนเข้าสัมภาษณ์งานเช็คเอกสารให้ทุกสิ่งทุกอย่างให้พร้อมเพรียงนะครับ ว่า ของเราครบไหมตามที่เรา ดูมานะครับ ตามที่เจ้าหน้าที่เขาประกาศมานะครับ แล้วก็เช็คให้พร้อม ก่อนจะเข้าไปสัมภาษณ์นะครับ หลังมาถึงนะครับ ให้เรามาถ่ายรูปนะครับ แบบนี้นะครับ หน้ากรมแรงงานนะครับผม บอกเขาว่ามาถ่ายรูปไปทำงานอิสราเอลเดี๋ยวเขาจะถ่ายให้เราเองนะครับ ถ่ายเสร็จเข้าไปนั่งรอ ในห้องครับ เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่เขาเอาไปส่งนะครับ
ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปจนจบนะครับ แล้วไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับ